สวัสดีครับ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้เป็นเช้าวัน วันเสาร์เนาะ ก็เดี๋ยว เพิ่งตื่นอาบน้ำล้างหน้ามาได้กินยา ไอก็เริ่มดีแล้วนะฮะ ก็ จะได้ ทำคลิปสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แดงแดงสุวรรณ ลูกศิษย์ ที่ไปหาผมที่โน่น เธอก็อยากเจอผม เพราะว่าไม่มีเวลาที่เธอเจอกันอีกแล้ว ผมก็เลยต้องอยู่รอเธอนะฮะ จริงๆแล้วผมจะไปวันเนี้ย เอ้ยใช่ไหมวะ ใช่ใช่จะเดินทางลงใต้แล้ววันนี้ แต่ก็ รอเธอ เป็นลูกศิษย์เก่าคือตอนนี้เก็บเก็บลูกศิษย์เก่าให้ถึงฝั่งนะฮะ ก็ เออ มีปัญหาหลากหลายนะฮะ แล้วทุกคนไม่ต้องสนเรื่องชีวิตผมนะชีวิตผมจะเป็นยังไงช่างมัน คือชีวิตฆราวาสเนี่ยมันคลอนแคลนมันลำบากนะ มันต้อง เจอแรงกดดันทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเราเผยแพร่ธรรมแท้ด้วย นะฮะเพราะคนยึดถือภิกษุมานาน ยึดถือตรงนั้นมานานนะครับ ยึดถือเรื่องนักบวชชีวิตนักบวชเราถูกสอนมาแบบนั้นมานาน ก็เลย มีความเชื่อแบบนั้นมา ตลอด นี่แหละฮะ การเผยแพร่ธรรมก็เลย นี่แหละครับการเผยแพร่ธรรมก็เลยค่อนข้างลำบาก นะครับ เออวันนี้ยังอยู่บ้านคุณประมลอยู่ เพราะเราถูกสอนกันมาแบบ <coughs> แบบผิดๆนะ จริงๆแล้วพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องความไม่มีอะไร นะฮะ ผมจะบอกนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ธรรมะที่ผมเอามาเผยแพร่ คำว่าไม่มีอะไรเนี่ย คือมันไม่มีอะไรให้คิดนะฮะผมจะบอก แต่มันมีความคิดอยู่ แต่พวกคุณนะมันมีตัวตนในความคิดนี่แหละ มันมีความคิดอยู่แต่มันหลงมันมีตัวตนอยู่ในความคิด นั่นแหละคือกิเลส แต่ผมไม่มีตัวตนในความคิด ในความคิดในความรู้สึก ในเวทนาในความพอใจไม่พอใจอ่ะ ในความนึกคิดปรุงแต่ง ความรู้สึก นะฮะ ผมไม่มีตัวตนอยู่ในนั้น แค่นั้นเอง นั่นแหละกิเลสก็คือความเป็นเราอยู่ในนั้นนะ พระเจ้าถึงสอนเรื่องความไม่มี ไม่มีอะไรให้คิด แต่มีอยู่มีความคิดอยู่มีความรู้สึกอยู่ คือมีรูปอยู่เนี่ยมีร่างกายอยู่มีเวทนาอยู่มีสัญญามีสังขารมีวิญญาณอยู่ แต่ไม่มีเราอยู่ในนั้นแค่นั้นเอง การที่จะทำลายความเป็นเราในความคิดเนี่ยในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย นี่แหละฮะมันไปกันไม่ถึง นะครับคนที่มาอยู่กับผมหลายๆคน พอไปเห็นความไม่มีอะไร ไปรู้ความไม่มีอะไรว่ารู้ละมันไม่มีอะไรมันเป็นสมมุติ เออมันได้แค่ความรู้ไงฮะ แต่มันทำลายความรู้นี่ไม่ได้ คือเมื่อมันรู้ว่า ทุกอย่างเป็นสมมุติมันก็หลงอยู่ในความคิดอยู่ นะฮะ พอหลงในความคิดก็หลงในความรู้สึก หลงในอารมณ์ นะฮะ เขาเรียกเรียกว่าหลงอยู่ในรูปละเอียด ก็คือนามธรรมนั่นแหละ อืม หลงในเวทนาหลงในสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ยังมีตัวตนอยู่ในนั้นอยู่ เออพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำลายความ มีตัวตนอยู่ในนั้น ที่มันยึดอยู่มันหลงอยู่นั่นแหละ เออยึดอยู่ว่านี่รู้ความรู้เป็นของเรา แล้วก็เกิดตัณหาความอยากอยู่ในนั้น นะฮะ มันไม่ใช่การ อิสระหรือการสงบหรืออะไรที่เอาที่ผมพูดไปแต่ผมพูดไปอย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วมันพ้นไป เมื่อมันพ้นทำลายความเป็นเรา ความบีบคั้นที่เป็นเราอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีความอิสระมีความ พ้นมันพูดอะไรไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ มันอธิบายไม่ได้ ถ้าทำลายตัวนี้ไปแล้วเนี่ย แล้วอาจารย์วิทย์กำลังเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ตัดคือการตัดใส่เห็นแจ้งตรงนี้มาชี้ทางให้คนหลุดออกจาก ความหลงตรงนั้นนะนะฮะทำลายความหลงทำลาย ทำลายกระบวนการมีตัวตัวตนของเราเนี่ยที่อยู่ในนั้นน่ะ ความเป็นเราอ่ะสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาที่อยู่ในตรงนั้นน่ะในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เขาเรียกว่าวัฏฏะ นะฮะ ไม่ใช่ ออก ไม่ใช่จะออกการจะออกจากวัฏฏะออกมาทำสมาธิมาอยู่กับสมาธิหรืออยู่กับจิตว่างๆไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะ ไอ้ วัฏฏะตรงนั้นเราต้องอาศัยมันอยู่ มันเป็นวงจรของชีวิต นี่คือเนื้อหาสำคัญเลย คนจึงตีความไม่เข้าใจในสิ่งธรรมที่ผมสอนไงคือผมบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ทำไม่มีอะไรให้ปฏิบัติคุณคิดเองเออเองทั้งนั้น นี่คือบันไดก้าวแรกที่คุณจะเดินต่อนะฮะ คุณต้องรู้แบบนี้ก่อนเห็นเห็นไปตามผมก่อน นะครับ แต่ไม่ใช่ไปจำเอาไปยึดถือว่าเป็นความรู้นะฮะ การที่จะ <coughs> ที่ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรเนี่ย คือมันไม่มีอะไรให้คิดให้ปรุงให้แต่งให้รู้ มันไม่มีสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่มีรูปไม่มีเวทนา นะฮะ ไม่มีสมมุติบัญญัติ คือมันไม่ได้ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรแต่มันมีการปรุงแต่งอยู่แต่พวกคุณมันติดอยู่ในวังวนของการปรุงแต่งอยู่ นี่ไงคือสิ่งสำคัญไงมันหลงอยู่ในนั้นอยู่ มันมีอยู่ก็มีมึงปรุงแต่งมีมึงคิดมีมึงรู้อยู่ไง มันไม่ได้มีความคิดเพียวๆความรู้สึกเพียวๆ ความพอใจไม่พอใจเพียวๆร่างกายเพียวๆนะฮะ นี่เขาจึงเรียกว่าขันธ์ห้า แต่มันมีอะไรมันมีมโนวิญญาณก็มันมีมึงอยู่อ่ะมึงก็คือมโนวิญญาณนั่นแหละหรือมโนกรรมนั่นแหละ อยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นั่นน่ะ อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นน่ะมันมีมึงอยู่ อีกด้านหนึ่งมันไม่มีอะไร แต่มันมีอยู่ในใน ในสิ่งเดียวกันน่ะมันไม่มีและมันมีแต่มึงทำลายขบวนการที่มึงมีอ่ะ มโนวิญญาณตัวเนี้ยคือคือตัวมึงเองอ่ะไม่ไม่พ้น มึงทำลายตัวนี้ไม่ได้คือตัวกิเลส กองบังคับการที่มันคุมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยตัวนี้แหละ ที่กูกำลังพูดอยู่เนี่ย <coughs> มันเลยไม่มีใครเข้าใจทำกูจริงๆหรอก ยากที่จะประหารตัวตัวตัวตนของกูในความความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่มาหากูทั้งหลายน่ะ <coughs> ถ้าทำลายตัวนี้ไม่ได้มันก็มีกิเลสตัณหาอยู่ในนั้นน่ะแม้กระทั่งลูกศิษย์ที่อยู่กับผมมาตั้งนานน่ะมันก็ยังทำลายตัวนี้ไม่ได้ไงเตือนมันมันก็ไม่ฟังหรอกเพราะมันนี้มันได้แต่ความรู้ อืมมันคิดว่ามันรู้นะมันพูดออกมาเป็นฉาดๆนั่นน่ะที่ไหนได้สัญญาทั้งนั้น ผมบอกมันไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณมึงไม่ได้หลงอยู่ในนั้นมึงพูดตามความเป็นจริง มันพูดออกไปเลย นะฮะมันไม่มีการเสแสร้งหรือหลอกลวงใคร เออ ก็เพราะอะไร ก็เพราะมันไม่มีตัวกูของกูในความคิดในความรู้สึกในอารมณ์ตรงนั้นเนี่ย ถ้ามันยังมีตรงนี้อยู่มันสามารถที่จะหลอกคนทั้งโลกได้ หลอกพ่อหลอกแม่หลอกครูบาอาจารย์หลอกลูกหลอกผัวหลอกเมีย หลอกญาติพี่น้องได้หมดเลยตรงเนี้ยหลอกแม้กระทั่งตัวเองตัวมันเอง ฮะ ก็คือกรรมนั่นแหละ ตัวที่มันหลอกลวงอยู่นั่นแหละ ตัวมึงไง กูจะบอกนะ พวกมึงทั้งหลายก็คือมโนวิญญาณหรือมโนกรรมนั่นแหละหรือเจ้าสัตตนัง มันซ่อนอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของมึง ต่อให้มึงไปทำสมาธิจนเข้าถึงความว่าง ไอ้ตัวนั้นมันก็แค่โดนสะกดไว้เฉยๆ ถูกสาปไว้ ด้วยสมาธิ มันก็กลับมากำเริบอีก เพราะมันอยู่ฝั่งสมมุติหมดเลย นะ มันครอบอยู่ ไม่มีใครหาตัวมันเจอ มันไม่มีตัวตน มันอาศัยผัสสะขันธ์ห้าทำงานปั๊บมันครอบทันทีเลย นะเนี่ยสมมุติขันธ์ห้าเนี่ยม้วนลงปั๊บอย่างเงี้ยปั๊บ มันครอบแล้ว มันครอบเหมือนเอาแก้วครอบอ่ะ นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวอวิชชา นะฮะ มันถึงมีเราในความคิดมีความรู้เป็นของตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ไงกูบอกไม่มีความรู้ ใครที่ข้ามตรงนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยทีเนี้ยเวลาพวกเธอไปฟังธรรมะคล้ายๆอาจารย์วิทย์พวกเธอก็เชื่อแล้วว่าเออนี่ใช่พูดคล้ายอาจารย์วิทย์เลย เด็กก็พูดได้ อันนี้มันเป็นสัญญา อาจารย์วิทย์พูดไปโดยไม่ไร้สัญญาสังขารวิญญาณไร้การนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมาพูดพูดไปเลย ไม่มีตัวตนเข้าไปเป็นเพื่อพูด เออ ไม่ได้จำอะไรพูดไปแล้วก็จบไปทุกขณะ ทุกขณะทุกขณะเกิดระดับเกิดระดับ ไม่มีการเกตสะสม เออ เพราะฉะนั้นน่ะ คนเราไม่เข้าใจเรื่องวงจรชีวิตทางโลก ผมนึงบอกว่าอย่ามาสนใจผมผมจะเป็นยังไงช่างของผม คุณสนใจแค่เนื้อธรรมของผมแค่นั้นเอง แล้วคุณอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ แล้วอย่าเอาคนนั้นคนนี้มาเปรียบเทียบกับผม นะฮะ เพราะคนทั้งหลายบนโลกใบนี้ยังทำลาย ความเป็นเราในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ไม่ได้จริงๆเขาแค่เห็นธรรมอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือความนิ่งว่างสงบ ไม่มีอะไรนั่นแหละ หรือจะเรียกว่าจิตเดิมแท้จิตประภักสร หรือจิตอะไรก็ตามนะฮะ เหมือนเซนสอนแต่ขบวนการอวิชชามันอยู่ตัวตัวที่คุณปรุงคุณแต่งนี่นะ ตรงเนี้ย ตัวที่คุณคิดคุณปรุงคุณแต่งคุณรู้ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะ มันไม่ได้อยู่กับตรงนั้นนะกับสุญญตาความว่างความ โล่งความอิสระอะไรนะ มันไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะ อวิชชาหรือกิเลส โคตรเง่าสักการะมันอยู่ตรงเนี้ยตรงที่คุณปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย คุณทำลาย ตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณหรือตัวมึงอ่ะอยู่ในการที่มึงปรุงที่มึงรู้ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้ามึงทำลายความหลงตรงนี้ไม่ได้มึงอย่ามาอย่ามานั่งพูดเรื่องธรรมะ มึงไม่เห็นตถาคตหรอก ไอ้คำว่าเป็นเช่นนั้นเองมึงก็ได้แค่จำมาพูดแค่นั้นเอง มึงจะ ไม่สามารถอธิบายจากปากตัวเองได้เลย มันจะไม่มีความสัตย์จริงอยู่ในปากของมึงมีแต่ความตอแหล หมดเท็จ จำเข้ามาพูด นะกูจะบอกไม่มี อะไรเป็นของตัวเราเอง นะไม่มีสัจจะความจริง ไม่กล้าพูดความจริงคนพวกนี้ผมจะบอกเลย เพราะอะไรเพราะมันมีตัวตนซ่อนเร้นอยู่ นะฮะ ผมบอกว่าผมหนึ่งเดียว ทำลายกระบวนการความรู้ทั้งหมด ลง สัญญากรรม ปิดประตูมโนกรรม หรือมโนวิญญาณ หรือสัตตนังหรือนายช่าง นะ นี่เอง ต่อให้คุณอ่านหนังสือเออตัวกูของกูอ่านไปก็เท่านั้นแหละปรุงเอา คิดเอา เออ มันมีเราในความคิดมันมีเราในความรู้ มันมีผู้อยากสอนผู้เมตตา นั่นแหละตัวตนมึงทั้งนั้นแหละมโนกรรมมึงทั้งนั้นแหละที่มึงอยากสอน อยากจะช่วยคนนู้นคนนี้ นะฮะ อยากไปบอกเขา โถ่ มึงเอาอะไรไปบอก ไอ้ที่บอกมันก็เป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งนั้นเอง แล้วมึงก็จำคนอื่นมาทั้งนั้นน่ะพูดได้เป็นฉากๆอ่ะ แล้วก็ตอแหลได้เป็นพวงๆอ่ะ นะ โอเค คุณลี่ทำอะไรอ่ะ คุณลี่ทำอะไร เหรอ เออ หอม มาถึงนี่เลย <laughs> นั่นแหละฮะ มันสอนกันไม่ได้ธรรมะผมชี้ให้ทำลายความเป็นเราอยู่ในความคิดอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นั่นแหละคืออวิชชาคือกิเลส ตัวเป้งๆเลย กิเลสมันรวมอยู่ตรงนั้น ตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณนั่นแหละตัวนี้แหละเขาเรียกว่ามรดกกรรม ที่คุณมาเกิดชาตินี้แล้วไอ้มรดกกรรมตัวนี้แหละมันจะสืบเนื่องของคุณต่อไป ชาติต่อไป นะฮะ ไม่ว่าทำดีทำชั่วมันรวมอยู่ที่ไอ้ตัวนี้หมดแหละ ตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณ นะฮะ มีปัญญาพุทธะเท่านั้นที่ทำลายมันได้ ต้องขัดเกลาต้องไปด้วยมรรคเส้นทางนี้เดินมรรคตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะขัดเกลาไอ้ตัวเนี้ยในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของคุณเนี่ย ความเป็นตัวตนนะเว้ยไม่ใช่ว่าเอ้ยคิดไม่ดีไม่ได้เราไม่เอาไม่ใช่อย่างนั้น มันจะขัดเกลาความหลงที่มันมันยึดดีหรือยึดไม่ดีเนี่ยในนั้นน่ะในความคิดในความรู้สึกในอารมณ์ตรงนั้นในเวทนา นะ นี่เองมันจะละลายพฤติกรรมไอ้ตัวมโนตัววิญญาณหรือมโนกรรมอยู่นี้ให้มันให้มัน ยอมจำนนไปเรื่อยๆมรรคมีองค์แปดของพุทธเจ้าน่ะมันจะ ทำลายเจ้าเชื้อโรคตัวนี้ ได้นะ ไม่งั้นมันมีวันมันจะเป็นมรดกของคุณไปต่ออันนี้ผมพูดเรื่องความจริง ตัวนี้แหละที่มันสร้างวัฏฏะ ในกายหยาบในขันธ์ห้าของคุณเนี่ย ควรควบคุมจิตวิญญาณของคุณ ควบคุมอะไรความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นั่นแหละ ร่างกายความคิด อารมณ์ความคิดความจำความรู้สึกของคุณมันควบคุมอยู่เขาเรียกว่าวัฏฏะ ถ้าวัฏฏะตรงนี้ไปปั๊บมันไปวัฏฏะละเอียดก็คือสังสารวัฏเข้าบ้านใหญ่ของมันเลยก็คือ จ จิต จิตคือบ้านใหญ่ของมันคือภพภูมิที่รองรับต่อจากขันธ์ห้าที่มันตายไปแล้ว นะขันธ์ห้าหมดสภาพไปแล้วจิตเป็นบ้านใหญ่ที่รองรับเจ้ามโนกรรมหรือมโนวิญญาณหรือมรดกกรรมหรือตัวตนของคุณ นะโอเค คลิปนี้อาจารย์วิทย์ก็ขอจะชี้แนวทางแค่นี้ อย่าประมาทในธรรม อย่าประมาทในธรรมอาจารย์วิทย์ไม่ใช่มาอยู่ใกล้ชิดอาจารย์วิทย์แล้ว รู้ที่รู้แต่เป็นสัญญา อย่าลืมตัวเอง ว่าตัวเองยังมีตัวตนอยู่ ต้องทำลายกระบวนการเป็นตัวตนให้มันเหลือแต่กายหยาบๆเนี่ย เหมือนอาจารย์แล้วชีวิตคุณจะเจริญ ไม่มีวันเสื่อม ไม่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดไหนก็ตาม มันก็จะทำให้คุณเสื่อมเสื่อมไม่ได้ เสื่อมทั้งทางโลกทางธรรมไม่ได้ทางโลกมันมีเจริญและเสื่อมแต่ทางธรรมถ้าถึงที่สุดของมันแล้วมันไม่เสื่อมนะ ผมจะบอก ความกตัญญูรู้คุณเป็นบรรทัดฐานในชีวิตของมนุษย์ นี่คือทางโลก ต่อให้ไม่มีทางธรรมทางโลกเขาก็ทำกันนะใครที่เจริญ อ่าใครที่รู้จักกตัญญูรู้คุณคนเนี่ยอย่าให้มีธรรมะเลยแค่ค่าทางโลกเนี่ยชีวิตคุณก็รุ่งเรืองฮะ คนที่ช่วยเหลือเราเนี่ย เปรียบเสมือนพ่อแม่พี่น้อง ยามที่เราลำบาก นะฮะ เวลาเราลำบากพี่น้องไม่ช่วยเหลือเราก็เปรียบเสมือน คนอื่น นะฮะจำคำนี้ของอาจารย์ไว้ ให้ดี ทุกคนจงสำนึกผิดสำนึกบาปเสีย อย่าให้มันเลยเถิด ใครที่คิดไม่ดีกับอาจารย์ อ่า นะฮะก็เลิกซะวางซะ นะครับ ผมมาสอนจิตวิญญาณไม่ต้องสนใจวงจรชีวิตผมหรอกผมจะเป็นยังไงก็ช่างมัน คุณแค่เห็นความจริงที่ผมชี้ให้แค่นั้นแหละ ตัวของคุณเอง จะเป็นผู้ตัดสินในตัวเองตัวเองของคุณเรื่องข้างนอกคุณอย่าไปสนใจเลย โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ สาธุครับสวัสดีครับ